สวัสดีค่ะ
เราต้องจุดธูปไหว้ตรงนี้ก่อนแล้วขึ้นไปไหว้ข้างบน
ตอนนี้นะคะเราก็มา ที่วัดหงส์รัตนารามนะคะ ก็มาตามรอย สมเด็จพระเจ้าตากสินนะคะ วันนี้เราโชคดีมากนะคะ ที่มาเจอคุณลุงที่เฝ้าอยู่ที่นี่นะคะ คุณลุงอุ๋ยคะช่วยเล่าประวัติของที่นี่ให้ฟังหน่อยค่ะ <laughs> เดี๋ยวให้คุณลุงเล่าให้ฟังนะคะ ว่าประวัติความเป็นมาเป็นยังไงบ้างค่ะ เดี๋ยวรอคุณลุงทำบุญก่อนค่ะ
สองให้กับ เทวดาเทพเทวาที่คุ้มครองให้เลย นะ แล้วสามให้กับเจ้าเวรเจ้าเวรทำ
เจ้ากรรมนายเวร
เคยทำไหมเคยทำไหม เออเคยทำก็ดีแล้วนี่ตู้นี้
อ๋อค่ะ
เขาจะบันทึกเลย
ตู้เดียวจบเลย
แล้วโยมจะใส่ปัจจัยหน่อยนี่ก็ได้
ได้ค่ะ
ไม่เป็นไร
ทำบ่อยๆครับเวลามาที่นี่แล้วก็ทำที่ตรงสระน้ำมนต์ก็มี
มาต่อนะคะ คือเราขึ้นไปไหว้กันเรียบร้อย คือเมื่อกี้ค่ะ ลุงอุ๋ยที่เราบอกว่าเป็นผู้ดูแลจริงๆแล้วไม่ใช่นะคะ ลุงอุ๋ยไม่รู้เรื่องอะไรที่นี่เลยค่ะ ลุงอุ๋ยเป็น มัคคทายกเป็นสัปเหร่ออยู่ที่นี่นะคะ แต่เดี๋ยวลุงอุ๋ยจะพาเราไปดูสระ อะไรนะเขาเรียกว่าอะไรนะ
สระน้ำมนต์เป็นสระที่
บ่อน้ำศักดิ์สิทธิ์นะคะ
พระเจ้าตากลงไป สรงน้ำมนต์ก่อนออกรบ
เอาให้ชัวร์นะลุง
เป็นสระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์
สระน้ำมนต์ศักดิ์สิทธิ์ คือลุงจะเลอะๆเลือนๆหน่อยนะคะ ก็แบบ
เป็นอัลไซเมอร์
<laughs> ก็ตามนั้นค่ะ ก็เชื่อลุงไปก่อนนะคะ ถ้าเกิดใครอยากรู้เรื่องจริงก็ไปหาเอาตามอินเทอร์เน็ตเอานะคะ โอเคค่ะ บ๊ายบายลุง บ๊ายบาย อ๋อ อันนี้นะคะ ลุงอุ๋ยบอกว่าเป็นตำนานโพสามต้น
แต่ว่าวัดระฆังเนี่ยเป็นวัดที่พระเจ้าตากสินผนวด แล้วก็มีศาลาอยู่ที่นั่น
แล้วตอนนี้เรามาถึงกันที่สระน้ำมนต์แล้วนะคะ ไม่สามารถลงไปข้างล่างได้ แต่ว่าตรงนี้ก็มี หิน คือเราเกิดวันพฤหัสนะ เย็นๆราดหัว ราดมาเลยชุ่มๆชุ่มๆเปียกๆ อาบน้ำไปเลยค่ะ อ๋อ ขอให้ส่งน้ำพระว่ะ ปึ๊บปึ๊บปึ๊บ โอเค เป็นอันจบนะคะวันนี้ คลิปวันนี้ขอขอบคุณนะคะ ผู้สนับสนุนหลักอย่างเป็นทางการ ลุงอุ๋ยนะ เจริญท่า
ของวังหลวง
ขอลุงอุ๋ยนะคลองวังบางหลวงค่ะ ขอบคุณมากๆค่ะ